ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ มีการยืนยันแมตช์ที่สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยจะลงสนามที่ญี่ปุ่นนะ โดยการที่ทางสุภโชคสารชาติจะพลาดเกมสำคัญบิ๊กแมตช์เจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นในเกมที่ทางฮอกไกโดคอนซัปโปโรเปิดรังซัปโปโรออซิบิสึสเตเดียมรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่ก่อนจะเป็นเจ้าถิ่นซัปโปโรคว้าชัยชนะเหนือฟอนตาเล่ทีมของชนาธิปไปอย่างสุดมันโดยเกมดังกล่าวไม่มีชื่อของสุภโชคสารชาติซะอย่างนั้นซึ่งล่าสุดนั้นมีการยืนยันแล้วว่าสุภโชคสารชาติจะ comeback ลงสนามให้กับทางต้นสังกัดญี่ปุ่นวันที่ แปด ตุลาคมซึ่งทางฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรอาวิสปาฟุกุโอกะที่สนามซัปโปโรโดมสเตเดียมแฟนบอลไทยเตรียมรับชมกันได้เลยครับเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็หวังว่าจะให้เป็นเช่นนั้นเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เรื่องเหลือเชื่อนะคัดโอลิมปิกเกมเอเชียเจ้าภาพไม่เคยได้ตั๋วไปลุยรอบสุดท้ายสักที โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้ประกาศเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกาตาร์ได้รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้เคยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบหก มาแล้ว โดยสำหรับเวทีการแข่งขัน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเวทีสำหรับคัดเลือกทีมจำนวนกว่า สามจุดห้า ทีมไปทำการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียซึ่งจะมีทั้งหมด สิบหก ทีมลงทำการแข่งขันซึ่ง สิบห้า ทีมจะมาจากรอบคัดเลือกและอีกหนึ่งทีมคือกาตาร์เจ้าภาพนั่นเอง โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนำเวที ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียมาคัดเลือกโควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกรอบสุดท้ายโดยเรื่องที่น่าเหลือเชื่อคือเจ้าภาพจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายยังไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายได้เลยแม้แต่ชาติเดียวในครั้งนี้ก็จะมีปี สองพันสิบหก กาตาร์เจ้าภาพนะฮะสามทีมที่คว้าตั๋วโอลิมปิกเกมประกอบไปด้วยญี่ปุ่นแชมป์เกาหลีใต้รองแชมป์อิรักอันดับสามซึ่งกาตาร์เจ้าภาพจบอันดับสี่ปี สองพันยี่สิบ ไทยเป็นเจ้าภาพสามทีมคว้าตั๋วโอลิมปิกเกมประกอบไปด้วยเกาหลีใต้แชมป์ซาอุดิอาระเบียรองแชมป์ออสเตรเลียอันดับสามญี่ปุ่นเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายฐานะเจ้าภาพส่วนไทยเจ้าภาพตกรอบแปดทีมสุดท้ายซะอย่างนั้น สำหรับการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กันยายน ส่วนรอบสุดท้ายแข่งขันวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นุ่นเลยครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เจอใครเปิดโฉมสองคู่แข่งเอเชียทีมชาติไทยหากเข้าอันดับหนึ่งหรืออันดับสองโดยกันนี้ไทยเข้าที่หนึ่งพบกับทางทาจิกิสถานเข้าที่สองพบกับทางอุซเบกิสถานโดยกลุ่ม บี ได้บทสรุปทาจิกิสถานอัดเติร์กเมนิสถานไปแปดต่อห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายฟุตซอลเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสอง ทำให้กลุ่ม บี อุซเบกิสถานแม้จะเหลืออีกหนึ่งนัดแต่เขาก็เป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนอยู่แล้วมีทั้งหมดหกแต้ม เอช ทู เอช ดีกว่าทาจิกิสถานที่มีหกแต้มเท่ากันโดยทีมชาติไทยจะลงเตะในค่ำคืนนี้หากเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งจะไปพบกับทางทาจิกิสถานหากเข้าเป็นที่สองจะเข้าไปพบกับทางอุซเบกิสถานในรอบแปดทีมสุดท้ายกันต่อไปนะครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าไทยจะเลือกไปทางสายไหนกันแน่ เรามาดูข่าวจอมากันครับ โทรุโอนิกิเปิดใจถึงอนาคตของชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยโดยสำคัญกับทีมเลยก็ว่าได้เชื่อมั่นในทักษะชนาธิปอนาคตหลังจากนี้ผลงานดีขึ้นอย่างแน่นอนโดยทางโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่แห่งทัพอาซูโรเนโรเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นถึงแนวรุกทีมชาติไทยชนาธิปสงกสินโดยทางกุนซือญี่ปุ่นบอกกับทางชนาธิปนะว่าไม่ต้องกดดันและเชื่อว่าหลังจากนี้ชนาธิปจะทำผลงานที่ดีขึ้นและเชื่อมั่นในทักษะของชนาธิปเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามอากิฮิระ อิเอนางะแข้งตัวเก๋าอดีตทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังบอกด้วยนะว่าชนาธิปจำเป็นต้องเล่นให้เป็นตัวเองเอาตนเองเป็นศูนย์กลางและก็ใส่ความก้าวร้าวในการเล่นเข้าไปจะทำให้ชนาธิปยกระดับตนเองขึ้นสู่ผู้เล่นระดับท็อปของญี่ปุ่นได้จากคำกล่าวของโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่นและก็อากิฮิโร่อิเอนางะดาวรุ่งตัวเก๋าของญี่ปุ่นชี้ชัดได้เลยนะว่าพวกเขามั่นใจในความสามารถของชนาธิปเป็นอย่างมากเหลือเพียงแค่ต้องปรับในบางส่วนเขาจะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมฟรอนตาเล่อย่างแน่นอนในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ซิโก้รับฮองอัญญาลายลุ้นแชมป์ยากอยู่นะหลังขาดแข้งหลักที่เจอพิษบาดเจ็บในครั้งนี้โดยทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชของฮองอัญญาลายเผยการบุกไปเสมอไฮฟอง เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่งเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ยากมากยิ่งขึ้นชี้การขาดตัวหลักเนี่ยทำให้ทีมยังขาดสมดุลทำให้ซีซั่นนี้เราต้องให้โอกาสแข้งดาวรุ่งลงสนามเพื่อจะเป็นกำลังหลักของทีมในฤดูกาลหน้าต่อไป โดยควันหลงหลังศึกฟุตบอลวีลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาโดยฮองอัญญาลายของทางกุนซือเกียรติศักดิ์เสนาเมืองออกไปบุกเสมอไฮฟอง เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง ล่าสุดนั้นได้เฮดโค้ชฮองอัญญาลายได้ออกมาเปิดเผยได้ว่าเป็นแมตช์ที่ยากนะสำหรับเราเมื่อเราต้องเล่นในสนามที่มีแฟนบอลมากมายของไฮฟองในวันนี้เป็นแมตช์ที่เราขาดนักเตะแกนหลักมากมายโดยเฉพาะปีกทั้งสองอย่างทางวูวันทันและก็เหงียนฟองฮันดุยรวมไปถึงเลืองชวนเจืองตำแหน่งกองกลางทำให้ผมต้องใช้ผู้เล่นดาวรุ่งและก็ปล่อยให้ผู้เล่นอย่างทางวันเซนต้องเจองานหนักกับผู้เล่นแนวรุกต่างชาติของไฮฟองแต่ผมเองก็ยังภูมิใจในสิ่งที่ผู้เล่นดาวรุ่งของผมทำสำเร็จในวันนี้พวกเขาต่อสู้อย่างหนักแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากเมื่อเล่นนอกบ้านเป้าหมายของเราในนัดนี้ก็คือการได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มและเรานั้นทำผลงานที่ตามเป้าหมาย ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของฮองอัญญาลายนี้เราจะพยายามเล่นทีละเกมเล่นฟุตบอลที่สวยงามให้กับแฟนๆของเรานอกจากจะพยายามตามให้ทันคู่ต่อสู้บนหัวตารางแล้วสำหรับช่วงที่เหลือของฤดูกาลเรามีอีกงานหนึ่งก็คือฝึกฝนตั้งแต่ดาวรุ่งสร้างเงื่อนไขกับพวกเขาได้เล่นเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าการจะเป็นแชมป์ต้องใช้กำลังแรงและก็กำลังคนเต็มที่แต่น่าเสียดายที่นักเตะได้รับอาการบาดเจ็บมากมายในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลดังนั้นการพูดถึงการแย่งแชมป์ในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฮองอัญญาไลจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับทางโฮจิมินห์ซิตี้ เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ สาเหตุที่แท้จริงทำไมสุภโชคพลาดเกมดวลกับทางฟรอนตาเล่โดยทำเอาแฟนๆทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นเป็นงงกันเลยทีเดียวหลังประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงและก็ผู้เล่นตัวสำรองฮอกไกโดคอนซัปโปโรเกมที่พบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของชนาธิปสงกสินซึ่งปรากฏว่ามิชามิเฮโรเปโตวิชตัดสินใจไม่ใส่ชื่อของสุภโชคสารชาติและลูกทีมชาติไทยไม่มีชื่อในเกมนี้สาเหตุที่มิชาไม่ใส่ชื่อนั้นก็เป็นเพราะว่ามีการรายงานนะว่าทางฝั่งญี่ปุ่นว่าทางสุภโชคนั้นมีปัญหาการบาดเจ็บโคนขาหนีบจากเกมทีมชาติไม่ผ่านความฟิตที่จะลงสนามในเกมดังกล่าวสุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเพิ่มเติมทางมิชาเองตัดสินใจจะไม่ใส่ชื่อของสุภโชคในเกมเกมนี้นี่นะฮะก็คือสาเหตุที่ทำไมถึงไม่มีชื่อของสุภโชคสารชาติในเกมนี้นั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีเปิดประเด็นน่าสนใจก่อน บี จี จะดวลกับทางเมืองทองโดยสองประเด็นน่าสนใจก่อนทางเดอะแรบบิทจะเปิดบ้านพบกับทางกิเลนผยองพบไทยลีกเปิดประเด็นน่าสนใจก่อนจะถึงบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อย่าง บี จี ปทุมพบเมืองทองในครั้งนี้โดยประเด็นแรกก็คือเมื่อดูจากสถิติในการเจอกันในทุกรายการของคู่นี้รวมแล้ว ยี่สิบแปด ครั้งเป็นฝั่งเมืองทองเอาชนะไปได้ สิบห้า ครั้งเสมอ ห้า ครั้งและ บี จี ก็เอาชนะไปได้ แปด ครั้งผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของทาง บี จี ชนะไป สอง เสมอ สอง และก็แพ้ไป หนึ่ง นัดโดยนัดล่าสุดก่อนจะเบรกช่วงฟีฟ่าเดย์บุกไปเสมอ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไป สองต่อสอง ส่วน ห้า นัดหลักของทางเมืองทองชนะไป หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไปอีก หนึ่ง ในเกมล่าสุดกับทางชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อห้า ซึ่งเกมดังกล่าวไม่มีมาริโอยูรอฟสกี้ขุนซือคุมทีมข้างสนามเนื่องจากมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกโดย บี จี เสียอย่างน้อยหนึ่งประตูให้กับทางทัพเมืองทองในการเจอกับทาง สิบเอ็ด ครั้งหลังสุดแต่เมื่อดูสถิติในการเล่นในบ้าน บี จี นั้นชนะรวดในการเล่นลีกมาแล้ว แปด นัดซึ่งถือเป็นสถิติยาวนานที่สุดของสโมสรโดยเมืองทองไม่ชนะในเกมในศึกเยือนไทยลีกหากนับรวมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วรวมแล้ว หก นัดคือเสมอไป สี่ และก็แพ้ไป สอง นัดสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน บี จี ปทุมจะเปิดบ้านพบกับทางเมืองทองวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาณ สนาม บี จี Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ที่คือฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ